นี่มันอันตรายนะจะเข้ามาสิ
โอ้ตรงนั้นน่ะเผลอเป็นไม่ได้เฝ้าเอาไว้
เละเลยเลย
ไม่เห็นที่กัดหรือไงอะฮะ
มีออนคอเลยนะเจ้าพวกบ้าสมัยนี้เนี่ย
ก็ดีแล้วจะให้มันกัดกันไปตามสบายเถอะ
เลวจริงๆแหมนะเดือดร้อนเราอะเด้
นะ
เจ้า
ช่างมันเถอะนะพวกมันกุ้ยทั้งนั้น
อืม เอามันอ่ะสมควรแล้วเอาไปไป
เจ้า
อ่ะค่อยๆนะ มา
อุ้ยใครใครตกใจหมดเลย
อ้าว
นี่มาเกะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยากเขย่าอาการสาหัสทั้ง
เออนี่
เออ
ห้าคนเลย
เบาๆ เออเออ เออ
พูดอูอีก็ไม่เป็นไรคนที่ลงมือคือชินอย่างนั้นสินะ ชิน
ชิน
เออใช่แล้วชินใช่ไหม
พวกเรา ขอถอนตัวจะจะจะเลิกเป็นคาตานะด้วย ดังนั้นดังนั้น
ถอยไป
ปล่อยปล่อยพวกเราเถอะ
เลิกคิดเถอะ
อุตัน นายปลอดภัยเลยเนี่ย
เปล่าหรอกข้างในมันช้ำไปหมดแล้วแต่พอเห็นว่าตัวใหญ่ก็เลยจะพาไปเป็นคนสุดท้ายน่ะ
อุตัน ฉันน่ะ เรื่องอาละวาดรู้ว่าตีกันเพื่อพิสูจน์ว่าใครเก่งกว่ากันน่ะ ไอ้เรื่องพวกนี้น่ะฉันน่ะหน่ายกับมันแล้วล่ะ แค่ทุกคนได้ใช้ชีวิตวัยเรียนที่สนุกสนานแค่นั้นก็พอแล้ว พอคิดอย่างนั้น ถึงได้ปิดตัวจริงของนักล่าคาตานะเอาไว้ แต่ว่าดูเหมือนมันจะได้ผลกลับกันเลยสินะ ฉันจะแก้แค้นให้เอง ฉันจะฆ่าเจ้าชินซะ ต้องให้เจ้านั่นนึกถึงชื่อเล่นของฉันหลังจากที่ไม่มีใครเรียกมานานแล้วสิ
โอจิเจจริงอยู่ที่นายเก่ง ฉันเองยังคิดเลยว่าน่าจะเก่งที่สุดในโรงเรียนโทโด แต่ว่า ถึงอย่างนั้นนายก็เอาชนะชินไม่ได้หรอก
หมายความว่ายังไงกัน
มาช้าจริงเลยแกเนี่ย
ไอ้โทษทีโทษทีโอ้โห เฮ้ยนั่นมัน คนนั้นมันคุณทวราชนี่นะ
อ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยเจ้าบ้าไม่รู้จักหรือยังไง
ไม่รู้จักแน่
เขาดังมากเลยนะ
ไม่รู้
หืม
ฉันเคยอยู่โรงเรียนมอต้นเดียวกับเขาด้วยล่ะนะ
อะไร
<laughs> เออ ใครๆก็ชื่นชมเขาทั้งนั้นแหละ Double Impact ทวระ ศึกบนถนนกลางเมืองโอคุทามะศึกกวาดล้างกลุ่มดีอาร์เล่นงานคนสองร้อยคนของแก๊ง Crazy Thunder Road ตำนานที่เขาสร้างขึ้นนั้นมีมากขนาดนับไม่ถ้วนสมัยที่เพิ่งก่อตั้งคาตานะก็เป็นหัวหน้าหน่วยแนวหน้าศัตรูเกือบทั้งหมดถูกกำจัดไปโดยฝีมือของเขาตัวคนเดียวเลยเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงเลยล่ะ อ้า เงี้ย
ฝันเฟื่องแบบระเบิดเถิดเทิงแล้วสินะ
ไปเถอะทุเรศขี้มูก
บ้า
เฮ้ยรอด้วยดิ
ไหล
จะถามจนถึงเมื่อไรกัน ถ้าไม่เลิกแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกเก็บค่าแสดงซะเลยเนี่ย
นม
เอออ่ะไหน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 อ่ะนี่ไอ้นี่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันน่ะ ก็จะมีขึ้นหลังจากนี้สักพักแหละ
愛してねもっと愛してねもっと愛してよね。
ใครจะยอมให้หนีไปได้กันเล่า หยุดนะ
初めて眠れなかった。
อย่ามาทำให้เจ็บตัวกันสิสาวน้อย ดีจังแฮะ ขอจับให้หนำใจสักหน่อย แทนค่ารักษาเมื่อกี้กันแล้วกัน
คุณชิจิ นายเอาชนะชินไม่ได้นะ นายก็แค่เก่งเท่านั้นเอง แต่ไม่น่ากลัวเลย วันนี้แหละที่ฉันกลัวชิน อย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะกลัวคนได้ขนาดนี้มาก่อน นั่นแหละคือความห่างชั้นระหว่างนายกับชิน
ได้ทีก็เอาใหญ่เลยนะ เจ็บใจเล็กๆเหมือนกันนะเว้ย เออ เฮ้ย เกือบไปแล้ว
อะ มาแล้วค่ะ ถ้าจะมาสายแล้วก็อยากให้บอกกันซะก่อนนะ
พอดีมีธุระไร้สาระนิดหน่อยนะ
การเล่นงานเพื่อนจนปางตายถือเป็นธุระไร้สาระสำหรับเธอสินะชิน
ทำความเคารพด้วย
ไม่ได้พบกันสักนานเลยนะครับ ผู้นำสูงสุดของตระกูลแม่กาโอคิชิ ท่านเจ้าสำนักทากายานางิ
อุซึโนะฮะ เธอถอยไปซะ
เออแต่ว่า
ในสถานที่แบบนี้ไม่มีทางเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นหรอก
งั้นก็
เฮ้
เขาไม่ถูกใจเธออย่างนั้นเหรอ ได้ยินมาว่าไม่เคยยุ่งด้วยเลยสักครั้ง หรือว่าเหลือแต่ชื่อไม่มีน้ำยาอะไรแล้วนะหืม
ท่านเจ้าสำนักกรุณาพูดธุระเถอะครับ ถึงผมจะเป็นนักเรียนก็ตามก็ไม่ได้ว่างอย่างที่คิดหรอกครับ
ธุระเหรอ ลองถ่ายสิ ด้วยเนตรมังกรที่เจ้าถนัดนั่นแหละ
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับคุณหนู รอบๆนี้มีคนที่มีฝีมือดีซุ่มรออยู่แล้ว
สองปีแล้วอย่างนั้นเหรอ
วันนี้ก็จบลงโดยไม่ได้ฆ่านะ
สิ่งที่เปื้อนอยู่ที่ตัวเขาคือกลิ่นเลือดที่คาวฟุ้ง ถึงอย่างนั้นฉันก็ยัง
พอใจซะเถอะ เมื่อกี้เนี่ยมันเจ็บมากเลยนะสาวน้อย ค่ารักษาก็มาให้พี่ชายรูปไร้ร่างที่สร้างความเดือดร้อนนั่นซะโดยดีเถอะนะ
ถ้าหากว่าต้องการอย่างที่ว่านั่นจริงๆแล้วล่ะก็เชิญตามสบายเลยสิ หากว่าไม่รังเกียจร่างกายแบบนี้แล้วก็นะ
อยู่นี่เอง ผู้ใช้อาวุธลับงั้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ยอ่ะอ่ะ จริงนะเนี่ย คิดฆ่ากันอย่างนั้นเหรอ ได้เสียสิเจ้าบ้าเอ้ยอ้า เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆ ทำไมฉันต้องต่อสู้จนเจ็บตัวขนาดนี้เพื่อเจ้าบ้านั้นด้วย ถ้ากลับไปแล้วก็ได้ฟาดปากกันแน่ เข้าใจแล้วนะชิน
เป็นอะไรไป ทำไมถึงนั่งนิ่งกัน เจ้าคือความมืด เป็นความมืดมิดที่ไม่มีแสงสว่างเลยแม้แต่น้อย